เมียว มาเลยเด็ก อิ่มแล้ว สาหร่ายอิ่มแล้วใช่ไหม นี่ตัวนี้ตัวนวด นวดสั้นกันไหม อ๋อ อย่างดีนะ นี่นะ นี่หายไป 3 วันนี่ เที่ยวเก่งอยู่ตรงนั้นเด็ก ตั้งแต่ตัวเล็กๆ กันเนาะ เนี่ย พี่สาคู อิ่มแล้ว เด็ก ไก่อยู่ไหนนะ ไก่อยู่ มอมแมมเลย สาคูมอมแมมที่สุดเลย อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ มา อยากกินทู อยากกินทูจังเลย ฮะ ตัวไม่กิน กินยัง อิ่มไหมนี่ อุ้ย ดิกัดมาไหม ไปก่อน เอาเด็กอิ่มยัง อิ่มมาก่อน แบ่งให้ ไม่ ไม่ ไม่เอา ไปเดี๋ยว แล้ว อิ่มยัง อิ่มแล้ว เอามา เดี๋ยวตัวเอง ไม่ได้กิน แมว สาหร่าย อุ้ย สาหร่ายหมดชมพู อย่างแรงเลย นี่ต้องบีบหมูให้แดง ชมพูไม่ชมพูเลยพี่ พี่สาคูไม่ชมพูเลย กินพี่สาคู เนี่ย หน้าไม่สะอาด มีขี้ตา หน้าไม่สะอาดนะ